เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม คุณธรรมจริยธรรมตามศาสตร์พระราชา สำหรับนักศึกษาในชั้นปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดโดยกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนักศึกษาในชั้นปีที่หนึ่ง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ที่ได้รับการอบรม นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งด้านการศึกษาในชั้นเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนานักศึกษา รวมถึงการใช้ชีวิตระหว่างการศึกษาได้อย่างมีความสุข และเป็นพื้นฐานที่จะติดตัวไปกับนักศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากร ซึ่งนำโดยอาจารย์ดอกเตอร์ภาสกรลอดแผลง ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปราชญ์ชาวบ้าน คุณชิงชวนเพชรรักษ์ ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรและเกษตรกรต้นแบบ และบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษา ตามพระบรมราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน จัดแบ่งออกเป็น เจ็ด รุ่น คือในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันที่ หก และ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบของการบรรยาย ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา และการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา ซึ่งประกอบด้วยฐานปุ๋ยมูลไส้เดือน ฐานเศรษฐกิจพอเพียง ฐานผักไร้ดิน และฐานลงนา ซึ่งในทุกๆฐานได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงด้วย